เราอยู่กันที่ไหนเนี่ยอาเตอร์ ฮะ ดูเหมือนว่าเราจะ อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งอะซิ ไปกันเถอะ โอ้ลูกศรชี้ไปทางนี้เหรอ ตรงนี้เป็นปล่องให้เราเข้าไปด้วย อาเตอร์ต้องเปิดปล่องก่อนนะ อาเตอร์ เปิดปล่องก่อน โอเค อ้า อุ้ยอะไรเนี่ย มีลาวาด้วย แล้วก็มีลูกโป่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยมันแปลกๆนะ ลูกโป่งโดนลาวาได้ด้วยเหรอ น่ากลัวจังเลย เว้ยอันนี้ก็เป็นลาวาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นทาง เล็กๆให้เราเดินไปนะโอเค โอ้ยอาเตอร์ ค่อยๆเดินสิ โธ่ ตามมา ทางนี้ โอเค ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบโอเคโอ้โหจะหลุดแล้ว โอเค มาเลย เรียบร้อยไปเถอะ ต้องลงไปไหนเนี่ยอาเตอร์บางอีกแล้ว อะ ทางไหนต่อ อุ้ย ทางนี้ โอเคตอนนี้เราอยู่ห้องอะไรเนี่ย อืมมันแปลกๆนะ อ้า Pizza Man มา Pizza Man มาแล้วไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ อาเตอร์แล้ว ทางนี้ โอ้ยไปโอ้ย โอเคไปเถอะ น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยดูสิ มีหมวกหลากสีเต็มไปหมดเลยโอ้ย อาเตอร์เดินชนทำไมเนี่ยดูสิ เดินมามา โอเค โอ้ยตายแล้วยากจังเลย เราจะต้องไปห้องอะไรเนี่ย ต้องหาทางออกให้ได้เลยนะ Pizza Man อาจจะจับตัวเรามาก็ได้นะว่ามา แล้วเราก็เลยตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็มาอยู่ในร้าน Pizza หรือเปล่า คิดว่าอยู่ในร้าน Pizza นะ โอเค โอ้ย มันต้องวิ่งไปกระโดดไปด้วยโอเคเอ้าคนนั้นก็หล่นเหมือนกัน แย่เลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย วู้ อา อี เอ โอ โอ อา อี เอ โอ ไอ อาโอเค ผ่านแล้ว รอเจอก่อน ไหนดูซิ ว้าวที่ไหนอีกแล้วเนี่ยดูซิ อ้า Pizza Man จัดการเราแล้ว เฮ้ย Pizza Man แอบ แอบอยู่ข้างๆเหรอ เอ๊ะ แล้ว Pizza Man มาจากไหนอะ อาเต้ อ้าวอาเต้ยังไม่มาเหรอ อาเต้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อาเต้อาเต้ ยังไม่มาเลย โอเค เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนี่นะ ว้ายช่วยด้วยอาเต้ มาหรือยังเร็วๆ มันเดินตามมาแล้ว โอ้ย เดินเร็วด้วยนะประเด็นน่ะ เฮ้ยรีบลงไปดีกว่าอาเต้เร็วๆ อาเต้ไปไหนอะ อาเต้มายัง อาเต้มายังรออยู่ ตายแล้ว อาเต้ตายกลางทางหรือเปล่าเนี่ย เออ ทางไหนเป็นทางออกกันนะเนี่ย ว่าทางมาซับซ้อนจังเลยสรุปทางไหนก็ได้ ทางไหน ทางนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ทางไหนอ๋อนี่ไง โอเค ตอนนี้อาเต้อยู่ไหนอะ สวัสดีแม่ย่าไปทางไหน ทางนี้เหรอ โอเค อาเต้มาอ้า ตายแล้ว อันนี้ปะเนี่ย เฮ้ยอันนี้เหรอ โอเค เว้ยอาเต้มาแล้วเว้ย บอกอาเต้ก่อนโอเค อาเต้สีเขียวนะ อาเต้สีเขียว มีอันเนื้อสีฟ้าอันเดียว โอเค อาเต้ไม่งงนะ มาเลยนึกว่าอาเต้จะขิด นึกว่าจะตายแบบตลอดตลอดเลยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยตายแล้วมันมาอีกแล้วมิสเตอร์ Pizza มาอีกแล้ว รีบแล้วอาเต้ โอ้ยโฆษณาบัง โฆษณาบังบังด้วย เอาอาเต้มาแล้ว ทางไหนอะประตูอะ โอ้ยทางนั้น มาแล้ว โอ้ย เปิดประตูก่อน โอเค มามา โอ้ยอะไรเอ่ย นี่มันห้องอะไรเอ่ยห้องเลเซอร์เหรอ อาเต้ระวังนะอุ้ย <laughs> อาเต้ระวังระวังขีดเลยอุ้ยเธอ ทำไมหล่อทำไมหล่อเธออะ โอเค ไปกันเถอะ โอ้ยแต่คนชื่อเมย่าไปไหนแล้วว่าเมย่า โอเค เว้ยเนี่ยมัน โถส้วม แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงพื้นเต็มไปหมดเลย เว้ยอันนี้อะไรอ่ะ ห้ามโดนเหรอ เว้ย มีคนตายด้วย โอเค ต้องลงไปอีกเหรอ แล้วต้องลงไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ อึ๊บ อุ้ย ตายแล้ว Pizza บนลาวา มีกระป๋องแก๊สด้วย เฮ้ย เผลอเท้าไปโดนมา เข้ามา อึ๊บ อึ๊บโอเค เว้ย <laughs> หัวโขกอาเต้ตายเลย ไม่ไหว มันกระดึงกระดึงเนาะโอเค โอเค มา โอ้ยประตูอยู่นั่น อ้ายเจออีกแล้ว มิสเตอร์ Pizza หลอกหลอนตลอดเวลาเลย เต้แล้วแล้ว เข้าประตูมิติกันเถอะ อ๋อ เว้ยเราออกมาแล้วเนี่ยอาเต้ เราออกมาแล้ว เราได้รับอิสระแล้วอาเต้ วิมีทะเลด้วยเหรอข้างนอกอ่ะ ว้าวมีทะเลด้วย แต่ว่าอย่าลงไปเลยดีกว่านะ สู่ขิดแน่เลยถ้าเราลงไปอ่ะมันอาจจะเป็นแค่ วิวก็ได้นะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนโอเคมีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวดูดิ มีบ้านให้เข้าหรือเปล่า โอเค เป็นบ้านปลอม โอ้มันไม่มีอะไรแล้ว โอ้นี่ไง แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราเข้าไปในมิติของ Pizza Man นะ แล้ว patch อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ด้วย บั๊กเหมือนกัน โอเค วันนี้เราขอลาด้วยวิวสวยๆไปก่อนแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง GamexCaster ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะ บ๊ายบาย อาเตอร์ โอเค อาเต้โดดแล้ว หนึ่งสองสามมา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  หนึ่งสอง สามอ้า โลกอะไรเนี่ย